สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอค่ะ เป็นบ้านสวนอีกหนึ่งแปลงนะคะ เป็นบ้านสวนใกล้ตลาดโพธารามค่ะ บ้านสวนร่มรื่นแปลงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะโฉนดครุฑแดงนะคะ สี่เหลี่ยมสวยนะคะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบสี่ เมตร ลึก ห้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ ในพื้นที่จะมีต้นไม้ร่มรื่นหลากหลายชนิดนะคะ ด้านนี้จะติดกำแพงเพื่อนบ้านนะคะ ต้นไม้ใหญ่ก็จะมีมะม่วง ขนุน มะปรางนะคะ กระท้อนค่ะ ทางด้านกำแพงบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่บังแดดพอดีเลยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีต้นมะม่วง ชะอม ส้มโอ ละมุด มะยง มะยงชิดนะคะ แล้วก็ มะปรางก็มีนะคะ มะม่วงก็มี มะยมก็มีค่ะ ด้านนี้คือต้นไม้ร่มรื่นทั้งแปลงเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะ จะปลูกอยู่ด้านหลังของแปลงนะคะ ก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าที่ว่าเหลืออีกเยอะเพื่อว่าจะทำประโยชน์ได้นะคะ ตัวบ้านเป็นเป็นบ้านไม้ครึ่งปูนนะคะ บ้านชั้นบนก็จะมีหนึ่งห้องนอน ชั้นล่างจะมีสองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ห้องครัวนะคะ ด้านหลังก็จะมีต่อเติมเป็นห้องเก็บของค่ะ บ้านส่วนหลังนี้นะคะ ก็จะติดถนนทางด้านทิศใต้ค่ะ พิกัดแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลชำแระ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ บ้านจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองของตำบลชำแระเลยค่ะ มีร้านค้า มีน้ำมีไฟ มีเพื่อนบ้านพร้อมค่ะ เขตชุมชนนะคะ ห่างจากถนนลาดยางหลักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเองนะคะ ห่างวัดสร้อยฟ้าเนี่ย สามกิโลเมตรค่ะ ห่างตลาดโพธาราม ตลาดมังกรนะคะ ถนนคนเดินค่ะ เจ็ดกิโลเมตรค่ะ ห่างขนส่งสายใต้ใหม่นะคะ เจ็ดสิบสี่กิโลเมตรนะคะ เนื้อที่แปลงนี้ค่ะจะอยู่ที่หนึ่งไร่กับแปดสิบสามตารางวานะคะ เสนอขายอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะคะ สามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นร่องสวนที่เมื่อก่อนคนเช่านะคะ จะทำเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ไว้ ไว้ทานแล้วก็ที่เหลือก็จะไว้ขายค่ะ มีรองมีอะไรไว้พร้อมที่สามารถจะมาปลูกพืชผักสวนครัวก็มีพื้นที่ด้านหลังอีก ด้วยนะคะ ด้านหลังนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ก็ จะติดกับที่ดินของเพื่อนบ้านค่ะ ยังไม่ได้ล้อมรั้วนะคะ มีหลักหมุดชัดเจนค่ะ ทั้งครบทั้งสี่หมุดเลยนะคะ มีไม้ปัก เป็นหลักเขต ดูด้านอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นอีกเช่นเดียวกันค่ะ หลักเขตก็จะแนวตรงยาวไปที่ ตามไม้นี่นะคะ ตรงไปที่ถนนหน้าบ้านเลยค่ะ บริเวณด้านหลังค่ะ ก็จะมีตรงนี้คือที่ที่ต่อเติมทำเป็นห้องเก็บของ แล้วก็มีเวนเทนชีตต่อเติมมาจากตัวบ้านนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ภายในบ้านนะคะ ขอนำเสนอเป็นรูปภาพนะคะ ด้านด้านล่างจะเป็นบ้านปูนค่ะ ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ ส่วนด้านบนค่ะจะเป็นไม้นะคะ อาจจะดูแบบว่าเป็นไม้ที่ ไม้ผุ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเป็นไม้เก่าที่ ดั้งเดิมค่ะ ก็ยังมีความแข็งแรงอยู่เพียงแต่ว่าถ้าลงแว็กลงอะไรใหม่ก็จะดูเหมือนใหม่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ